พันตำรวจโทวีพงษ์วงแก้ว รองผู้บังคับการจราจรสถานีตำรวจนครบาลลุมพินี ผู้บังคับการตำรวจจราจรขสมก กรมการขนส่ง พ่อค้าประชาชน มาร่วมโครงการผู้บังคับการตำรวจจราจรขสมก กรมการขนส่ง พ่อค้าประชาชน มาร่วมโครงการ
ทุกคน ครับในนครบาลก็ 88 สถานีนะครับแล้วก็บนทางด่วนอีกประมาณ 4 สถานี นะครับตรงนี้ก็ตื่นแต่เช้าทุกวันยืนทั้งวันนะครับ ผมเองก็ต้องขอขอบใจแล้วก็ท่านผบ.ตร.ก็ฝากขอบใจในสิ่งนี้มาด้วยเพราะท่านพลตำรวจเอกอดุลแสงสีแก้วเนี่ย ท่านก็ใส่หมวกอย่างน้องๆเนี่ยทุกคนตลอด 3 ปีที่ท่านเป็นผู้บังคับการจราจรท่านไม่ได้ใส่หมวก เบเล่อย่างผมหรือใส่หมวกหัวตานะครับใส่หมวกอย่างน้องๆเนี่ยทั้ง3 ปีและซ้อนท้ายจักรยานยนต์ทุกวัน เพราะนั้นชีวิตและจิตใจของท่านน่ะห่วงใยเรื่องการสัญจรและความสะดวกปลอดภัยของประชาชนนะครับท่านก็ฝากผมมาเมื่อสักครู่นี้ว่า ให้มาพูดกับน้องๆทุกแห่ง ทั้ง 10 จุดเนี่ยจะดีเดย์พร้อมกันวันนี้นะครับ ในเวลา 11 นาฬิกาวันนี้นะครับตามที่ท่านผู้บังคับการตำรวจนครบาล 5 รายงานแล้วว่า 10 จุดเราดีเดย์พร้อมกันวันนี้นะครับแล้วก็ จะทำพร้อมๆกันนะครับแล้วก็ ในวันถัดไปเนี่ยก็จะทำการติดตาม ให้กำลังใจและติดตามประเมินผลนะครับให้เห็นเป็นรูปธรรมนะครับ ก็ขออำนวยพรให้โครงการนี้ได้ทำอย่างยั่งยืนนะครับ ขอบคุณ ที่ เจ้าหน้าที่เราทุกฝ่ายนะครับทั้งฝ่ายตำรวจเราเองนะครับฝ่ายอาสาสมัครนะครับฝ่ายหน่วยงานต่างๆนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่วันนี้จะเป็นจุดนำร่องคือที่นี่นะครับที่ห้างเซ็นทรัลเวิลด์นี้นะครับ ก็ขอบคุณ ทุกหน่วยทุกฝ่ายนะครับ และที่ยิ่งคือ ขอบใจตัวแทนน้องๆที่อยู่ณที่นี้ ฝากความห่วงใยและความขอบใจนี้ไปถึงตำรวจพวกเราทุกคนนะครับ ที่ต้องเหน็ดเหนื่อยนะครับแล้วก็ทำด้วยจิตวิญญาณของความเป็นตำรวจนะครับถึงแม้ว่าค่าตอบแทนจะเป็นเงินเดือนหรือเป็นรายได้ที่ไม่สูงนักนะครับแล้วก็สุขภาพอนามัยก็บางครั้งก็ ถึงขั้นเสื่อมโทรมนะครับเพราะผมเองก็เคยให้น้องๆเนี่ยมาตรวจร่างกายในรอบปีก็พบว่าสิ่งสำคัญก็คือทางการแพทย์เนี่ย
นั้นทำโลกยังไงก็ happy ไปแล้วครับบอก happy ก็โลกวันนั้นเราบอกเดี๋ยวจะมีม็อบมาเลยก็จะอยู่ในครับ น้องๆไปจับที่ดีนะ
น้องมาใกล้ๆใกล้ๆหน้าถือไว้ นี่เลยนะเรา ส่วนอย่างที่บอกแล้วคือมิติของบังคับใช้กฎหมายและมิติการบริหารจัดการนะครับสองมิติ สามมิติก็คือมิติของการควบคุม มาตรการควบคุมการปฏิบัติและบูรณาการร่วมตรงนี้สำคัญครับ เพราะว่าเราได้มีบูรณาการร่วมกับ ภาคประชาชน นะครับภาคประชาชนให้ความร่วมมือมากนะครับแล้วก็4หน่วยงานหลัก ภาคประชาชนก็คือมีอาสาสมัครผู้พิทักษ์ถนนนะครับ ผู้อาสาสมัครผู้พิทักษ์ถนนเนี่ยขณะนี้เรามีอยู่ประมาณร่วมหมื่นคน ร่วมหมื่นคนเนี่ยจะมาร่วมรณรงค์ในโครงการนี้นะครับอาสาสมัครผู้พิทักษ์ถนนนะครับและก็สี่หน่วยงานหลักซึ่งต้องขอขอบคุณในโอกาสนี้คือ สำนักนโยบายและแผนการขนส่งจราจรนะครับและองค์การขนส่งมวลชน นะครับแล้วก็กรมการขนส่งทางบก และที่สำคัญคือกรุงเทพมหานครโดยเฉพาะเทศกิจนะครับต้องขอบคุณอย่างยิ่งนะครับ ก็จะเร่งดำเนินการให้เกิดความคืบหน้าโดยเร็วนะครับแล้วก็จะมีการประเมินผล ในเบื้องต้นเนี่ยโครงการนี้เมื่อเปิดวันนี้แล้วเนี่ยจะประเมินผลภายใน15 วันนะครับให้เห็นผลหลังจากนั้นแล้วจะพยายามขยายต่อไปให้ครบ 45 จุดให้ครอบคลุมทั่วกรุงเทพมหานครครับ